ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยนดองของสวีเดนได้กินแล้วจ้า มาเฮ็ดมาทำเด้อ ของแซ่บบ้านบ้านเฮ็ดง่ายง่ายค่ะ ส่วนประกอบบ่มีหยังหลายดอก มีผักเสี้ยนนี่ล่ะ กับเกลือที่สำคัญ กับผงนัวนั่นน่ะ แล้วแต่คนมักเดะ ใส่เกลือคั้นน้ำผักออก เอาจนน้ำเขียวมันออก คั้นสามถึงสี่รอบเด้อค่ะ คั้นแล้วก็ทิ้ง คั้นแล้วก็ทิ้ง คั้นน้ำมันออกไป นวดให้มันยุบให้มันเหยา ใส่เกลือคั้นทุกเทื่อเด้อ บ่แม่นคั้นแต่ผักเดะล่ะ
Wow.
เอาน้ำสีเขียวมันจางแล้วก็พอค่ะ คั้นไปเรื่อยเรื่อย ความแซ่บความนัวมันอยู่นี่ล่ะ อยากกินหยังต้องลงมือเฮ็ด พอเราได้เรียบร้อยแล้ว เราค่อยมาปรุงรสก็มีเกลือคือเก่านั่นล่ะจ้า แล้วก็ผงนัว แล้วแต่คนมัก ถ้าคนบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อผงนัวน่ะ ใส่เกลือพอดีพอดีแล้วแต่ อันนี้คือน้ำซาวข้าว ถ้าคนใส่น้ำซาวข้าว แต่นกใส่น้ำข้าวซื่อซื่อ เอาข้าวมาคั้นในน้ำน่ะ เอาน้ำมันพอปานนั้นน่ะนะ บ่ต้องเอาขุ่นมากดอก เรียบร้อยจ้า